ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ต่อตำรถไถครับผม สวัสดีไปยังแฟนเพจ Facebook นะครับผม ออกเดินทางอีกแล้วครับผมมื้อนี้ เจ้าเวทม่วงของเรานะครับผม รถกาม่วงพ่วงกาม่วงแหล่ใส่กันเบิดพี่น้อง เวทกาม่วงนะครับ ปลายทางยโสธรนะครับยังเกาะคำเขื่อนแก้วพี่น้อง อ้ายซ้ายแล้วเอิ่นไปเฮ็ดงานซอยนะครับงานบ่หลายหรอกพี่น้องเงินก็ ประมาณ20,000นี่แหละครับผม พอได้แก้นะครับ บ่มีเวียกครับ ไปซั่นนะพี่น้องเอ้ย แบ่งกันก็สิบ่ได้บ่คนละหมื่นนะครับผม บ่มีเวียกครับพอได้5 บาท10 บาทตืมกันนะครับผม กำลังบรรจุกระสุนอยู่นะครับผม ปั๊มพีทีกุดข้าวปุ้นนะครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งเพิ่นเติมน้ำมันกันนะครับผม เบิ่ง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 พี่น้อง เห็นบ่ล่ะ โอ้เสื้อผ้านะครับผม ไปมือสองมือนะครับ ไปบ่โดนนะครับ แล้วเอา2,000เต็มถังได้ป่ะนี่ โอ้เบิ่งดิพี่น้อง
จ่ายสดอยู่บ่จ้า
พูดแล้วเขาแล้วพูดแล้วจังสิมาจ่าย
จ้างมาเดี๋ยวเติมแล้วบอกว่าเส้น
โอ้ย
น้ำมันกระแถมกาแฟกระแถม
เบิ่งดิพี่น้องของแถมหลายเลยครับผม
เกินไปแล้วเนาะ
เจ๊
เติมแล้วเพราะว่าเส้นเกี่ยวเขาตั้งสิจ่ายว่าสั่น
<laughs> มันบ่ทันมีเงินเด้
โอ้ยตายตายตาย
โอ้โหเบิ่งดิพี่น้องได้ฮอดน้ำมันผู้ใดมีน้ำมันทอดไข่มาเติมน้ำมันนำเพิ่นก็ได้เด้อครับผม โอ้เฮ็ดดี
กาแฟก็ได้
โอ
น้ำมันพืชก็ได้
้ กาแฟก็ได้เติม
โอ้ย มันอุกมองนี่ละเติมแล้วว่าเส้นนี่ละ
พุ่นละพุ่นละเกี่ยวข้าวแล้วข้อยจั่งสิมาจ่ายโอ้ขอบคุณครับผมเพิ่นให้อีหลีเด้พี่น้องบ่แม่นว่ามาเฮ็ดถ่ายคลิปซื่อๆเด้ แต่ว่าบ่มีเงินจ่ายเพิ่นดอกล่ะครับ <laughs> เดี๋ยวเอาน้ำมันไว้ก่อนครับ
คนตามติ๊กต็อกบักหลายนี่ล่ะ
โอ้
เขาจะเปิดติ๊กต็อกเนาะเรื่องเขาจะเปิดติ๊กต็อกคนตามแบบหลายเอา
ไผ
เจ้าน่ะ คนตามติ๊กต็อกจะแบบหลาย
หมื่นกว่าเท่านั้น19,000บ่ ครับอยู่พีทีกุกปุ่นนะครับผม สวยกาแฟกันครับผมโอ้ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว โอ้ประมาณนี้พี่น้อง มีอู่ซ่อมรถนำนะครับผม ขายอะหลอกอะไหล่นะครับผม ตอนนี้บรรยากาศยามมื้อเช้านะครับ ประมาณ 6 โมงกว่านะครับผม เดินทางอยู่ครับผม อยู่บ้านบ่มีเวียกนะครับ ลองพ่วงใหม่นะครับ ผ้าแดงมัดท้ายเรียบร้อยนะครับผม ผ้าแดงมัดท้าย สเตย์รัดใบมีดนะครับ เส้นหนึ่ง พ่วงใหม่ก็บิดเบิดแล้วพี่น้อง มื้อนั้นเอาไปถอยยูคานะครับ ไปตำกับเหง้ายูคา <laughs> บิดเป็นเสียงเลยพี่น้อง เอ้า ซ่างมันครับ มีเวลาจั่งสิได้ไปเฮ็ดใหม่นะครับผม ได้ยินว่าเจ้าของปั๊มใจดีนะครับ เติมแต่อยู่นี่เด้อพี่น้อง เบิดแล้งเบิดฝนนะครับ จักหน่อยเกี่ยวข้าวก็มาเอานำเพิ่นคือเก่านะครับผม <coughs> โอ้ สวยกาแฟเพิ่นอีกพี่น้อง ดีเลยครับ ปั๊มนี่ บายใจพี่น้อง <coughs> มาพี่น้อง โอ้ คลิปนี้ก็น่าจะบ่ได้ยาวปานใดนะครับ มันสวยต่อการเดินทางนะครับผม นี่นะครับ การเคลื่อนย้ายแต่ละเทื่อผมสิเอาสเตย์มัดไว้จั่งซี้แหละครับ ทางหลังก็ผ้าแดงนะครับผม ไปฮอบทีปฮอบแดนคือกันนะครับผม ซั่วสิฮอดนะครับพี่น้อง อ่ะ เอาไว้พบพ้อกันนะครับผม เงินก็บ่หลายดอกพี่น้อง แต่ว่าก็ไปพอได้เฮ็ดคอนเทนต์ให้พี่น้องได้ชมนำนะครับผม ถ้าบ่ไปก็บ่มีคลิปลง พี่น้องก็สิบ่มีแนวเบิ่งนะครับผม สติกเกอร์ก็เบิดเด้อพี่น้อง โอ้ เห็นแต่ผู้ขอเข้ามาหลายนะครับผม เดี๋ยวจะเฮ็ดมาอยู่นะครับผม ก็จะประมาณนี้พี่น้อง ตัวนี้เป็นสะท้อนแสงนะครับผม
ข้าจะบอก เดี๋ยว เบิ่งลูกค้าผู้นี้ดีเด้อ ข้าจะเล่าพี่ตีถ่ายของถ่ายคลิป ถ่ายคลิปแล้ว เข้าเผลอขึ้นรถไปอาลาดได้ดิ
ไปตัวบ่มีเงินใช้เนาะ
ตักดาบได้เลยเนาะ โอ้
มันสิเป็นไปเบิดแล้วเอื้อย มันบ่มีเงิน ตัวนี้ยางอะไหล่นะครับผม อ่ะ ลูกบอกบึกบึก แม่แรงแม่เริงก็มีนะครับผม ไปพี่น้อง เอาไว้พบพ้อกันคลิปหน้านะครับผม คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ